อากาศดีครับ แต่แค่แดดมันแยงตา แต่ไม่สู้กับสายตาที่แยงใจ
Continue ดีเพราะอันนี้มันสลับมันโดดเยอะ มีทุกเกือบทุก EP วันเนี้ย ดูนะคะคนดู ว่าน้องพีของเราอะทำการบ้านหนักแค่ไหน
แสดงดีมาก มีอะไรพูดกับกล้องไหมครับ คนนี้มีอะไรพูดกับกล้องครับ
ผมมีเมื่อกี้พี่ชีเพิ่งทวิตว่าเลิกกองแล้ว
เอาจริงปะเนี่ย
ใช่ พี่ชีทวิตว่าเลิกกองแล้วจ้า
ทำไมอ่ะ
แต่ไม่จริง
สวัสดีครับมื้อนี้ผมสิมาบอก ภาษาอีสานมื้อละคำ มื้อนี้ก็เจ็บแขนครับ เจ็บแขน เจ็บแขนนี่ ภาษาไทยก็ เจ็บแขน มันต่างกันหมองไหนครับ ผมก็บ่ฮู้แต่ว่า มันเจ็บแขนครับ เจ็บจริง
เราอยู่ใน โกดัง ใช่เมียนเชียงใหม่ นึกว่าจะมีต่อ
ชีวินชีวิน